สวัสดีทุกท่านครับ ตอนเย็นฝนตก ตอนกลางคืนฝนก็ตกครับมาตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ แล้วก็ถือว่าถ้าเกิดเรามองในมุมดีนะก็ถือว่าดีเลยที่เราได้มีโอกาสมาทำคลิปแล้วก็บินโดรนเพราะว่าถ้าฝนตกโดรนมันบินไม่ได้ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทานะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมมีบ้านสองหลังแล้วก็บ้านเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันเดิมผม ว่าจะทำคลิปแยกนะท่านผู้ชมนะทีนี้คิดไปคิดมาในเมื่อเป็นเจ้าของเดียวกันผมก็ทำคลิปรวมไปเลยเอาบ้านหลังที่หนึ่งก่อนนะท่านผู้ชมนะ เนื้อที่ทั้งหมด142ตารางวาเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยแล้วก็บ้านหลังนี้ติดถนน2ด้านนะครับ นี่คือด้านหน้านะ แล้วก็ติดถนนลาดยางในหมู่บ้านนะแล้วก็รถสามารถวิ่งสวนกันได้นะครับความกว้างนะครับ อยู่ที่17เมตรท่านผู้ชมส่วนความลึก ไปถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่30เมตรนะส่วนประตูรูดปิดเปิดเนี่ยอยู่ที่4เมตร70ท่านผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้ พามาชมเพราะว่าติดกับถนน2ด้านนะ เนี่ยนะ มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะติดถนน2ด้านนะ เนี่ยแล้วตรงนี้วิ่งเข้าไปเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับนี่บ้าน ที่มานำเสนออยู่ตรงขวามือนะครับ อายุบ้านนะครับ12ปีท่านผู้ชมอายุบ้านนะ12ปี บ้านหลังนี้ หลานเจ้าของบ้านอยู่นะบ้านหลังนี้นะ ปกติบ้านเขาก็จะปิดแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ นี่ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงจั่วนะครับนี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นที่จอดรถ ตรงนี้เขาต่อเติมขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นที่จอดรถนะครับนี่นะต่อเติมมาตรงนี้ แล้วก็ สามารถจอดรถได้2คันนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ แล้วด้านหลังนี่ห้องครัวห้องครัวเนี่ยอย่างกว้างเลยโหฮารูฮาลาเลยแหละห้องครัวเนี่ยเขาเพิ่งต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับห้องครัวนะ ลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงจั่วประกอบไปด้วย2นอนนะครับ2นอน1น้ำ2นอน2น้ำโทษที2นอน2น้ำ1ครัวนะครับส่วนราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ 1,200,000นะท่านผู้ชมนะ นี่นะลักษณะบ้านนะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีร้านค้านะครับไม่เปี่ยวนะ นี่นะลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงจั่วด้านบน จะเป็นฝ้าแขวนนะครับฝ้าทีบานะ มาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านนะ มีอยู่หนึ่งห้องนะครับที่ไม่สามารถ ถ่ายทำได้นะเพราะว่ามันมีของนะครับตรงนี้เดินเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับแล้วก็มีห้องนอนหนึ่งห้องส่วนตรงนี้เจ้าของเขาเอาไว้เก็บของนะครับในส่วนของ ห้องเก็บของนะครับ 3.9 คูณ 7.8 เมตร 3.9 จากฝั่งนู้นมานี่นะครับ 7.8 จากฝั่งนู้นนะ มาชนนี่นะครับ 7.8 เมตรด้านบนจะเป็นฝ้าแขวนนะฝ้าทีบาร์ นี่นะ ประตูตรงนี้เปิดได้นะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่ผมเปิดแล้วลมมันตีเนี่ยนะ ตรงนี้ก็เป็นกำแพงเนี่ยนะเป็นกำแพง ความลึกผมแจ้งแล้วนะอยู่ที่30 เมตรนะ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้เป็นห้องเก็บของ ทีนี้เรามาชมในส่วนของห้องนอนขนาดห้องนอนเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเท่ากันนะ ในส่วนของห้องนอน 3.5 คูณ 3.9 เมตร นี่นะยังมีของอยู่เลยเจ้าของเขายังเก็บของไปไม่หมดเลยเนื่องจากว่าเจ้าของมีบ้านหลายหลังนะ แล้วก็หลังนี้หลานของเจ้าของเนี่ยเขาพักอยู่นะ อันนี้ขนาดห้องนะ ด้านบนเป็นฝ้าทีบาร์เป็นฝ้าแขวน แล้วก็หน้าต่างจะเป็นบานเกล็ดนะครับนี่นะ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับ นี่นะจะมีพระพุทธรูปนะครับ ก็มีตู้โชว์ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนหนึ่งห้องตรงนี้มีของนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ผมไม่ขอถ่ายทำนะ เนี่ยนะ เท่ากับบ้านประกอบไปด้วย2นอน2น้ำนะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำนะครับมันจะมี ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมนะครับนี่นะ ขนาดห้อง 1.7 คูณ 1.9 ขนาดห้องนะครับ นี่นะห้องอาบน้ำนะ 1.7 คูณ 1.9 นะครับกระจกอยู่ฝั่งนี้นะอันนี้ก็เป็นโอ่งเป็นตุ่มนี่นะฮะฝักบัวฝั่งนี้กระจกตรงนี้มันแตกนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส้วมฝั่งนี้ขนาดห้องเท่ากันอ่ะ 1.7 คูณ 1.9 นี่นะ นี่ตรงนี้ก็จะมีโอ่งมีตุ่มตรงนี้ด้านนี้นะ นี่แล้วก็ถัดมาด้านหลัง เนี่ยเจ้าของเขาต่อเติมเป็นห้องครัวโอ้โหอย่างกว้างอ่ะ ห้องครัวนี่ฮารูฮาลาเลยอันนี้ผมเดินมาหลังบ้านแล้วนะ นี่ห้องครัวท่านผู้ชม ขนาดของห้องครัว 5.7 คูณ 9 เมตรนะครับ 5.7 จากฝั่งนู้นนะครับมานี่นะชนกำแพงฝั่งนี้นะ แล้วก็ 9 เมตรจากตรงนี้นะครับไปนู่นเลยครับ 9 เมตรโอ้อย่างกว้างอ่ะเนี่ยนะ นี่เราก็เอาโต๊ะมาตั้งเพื่อที่จะรับประทานอาหารนะครับฝั่งนี้ยอมรับกว้างมากนะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเตาแก๊สแล้วก็เคาน์เตอร์ครัว เนี่ยนะ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างจานฝั่งนี้ เปิดน้ำสักหน่อยไหม ดูระบบน้ำเท่าสักหน่อย ประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะ นี่ ดูระบบน้ำหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยติดเครื่องปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะสะดวกเนาะเพราะบางทีถ้าเกิดว่า เป็นหมู่บ้านเนี่ยบางทีตอนเช้าน้ำมันอาจจะไหลน้อยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยบางที มันมีการแย่งกันใช้น้ำไงตอนเช้าอะนะ อันนี้มันก็ประมาณเที่ยงมันก็ คนใช้น้ำน้อยเพราะว่าเขาออกไปทำงานเนาะ นี่นะตรงนี้เป็นในส่วนของที่จอดรถนะตามที่ผมแจ้งนะสามารถจอดได้2คันนะครับใต้ชายคาด้านบนเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นเมทัลชีทนะท่านผู้ชมนะ นี่นะในเนื้อที่142ตารางวานะครับ บ้านอายุ12ปีเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,200,000 นะท่านผู้ชมนะนี่ นี่ประมาณนี้นะ ด้านหน้าเป็นวิวภูเขาท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมโดนขึ้นบินเนี่ยด้านหลังก็เป็นวิวภูเขานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เจ้าของก็เทปูนมา เนี่ยวิ่งรถเข้ามาปึ๊บแล้วก็มาที่จอดรถนี่นะอันนี้หลานเข้าไปทำงานนะ นี่นะสำหรับท่านผู้ชมนะครับชมทรัพย์เนี่ยแจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันนะครับอยู่ดีท่านมาแจ้งทันทีเนี่ยบางทีเจ้าของเขาไม่ว่างนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้จบไปแล้วนะครับ1หลังนะ นี่นะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังที่2แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงก่อน เดี๋ยวผมจะพามาชมหลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะซึ่งบ้านโมเดิร์นเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะท่านผู้ชม ถัดมาท่านผู้ชมเรามาชมบ้านโมเดิร์นนะ เจ้าของทำประตูไว้2ฝั่งเลย ความกว้างของหน้าแปลงนะอยู่ที่19เมตรนะ ความลึกอยู่ที่30เมตรนะท่านผู้ชมนะ เนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่177ตารางวานะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,300,000 นะครับเป็นบ้านใหม่นะแต่บ้านเองสร้างไม่เสร็จนะเจ้าของลงทุนควักเงินไปแล้วเนี่ย550,000นะ เนี่ยนะแล้วก็ที่ดินเนี่ยเจ้าของเขามีการถมด้วยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินรอบบ้านก่อนมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะ นี่นะ ในส่วนของเนื้อที่ใช้สอยนะครับผมวัดในขนาดของตัวบ้านนะเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่84ตารางเมตรนะครับ ด้านบน จะเป็นฝ้านะแล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับนี่นะ นี่สไตล์บ้านโมเดิร์นก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมพาให้ท่านผู้ชมนะ เดินชมรอบบ้านตรงนี้เจ้าของเขาถมดินขึ้นมานะเพื่อที่จะต่อเติมเป็นห้องครัวนะครับ ทีนี้ไปมาปรากฏว่าเจ้าของ เขาไม่ได้ออกมาอยู่นะ เขามีบ้านอีกหลังหนึ่งทีนี้ก็ตัดสินใจที่จะขายนะครับนี่นะบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะ นี่นะ โอ้เนื้อที่177ตารางวาถือว่าเนื้อที่เหลือๆแล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงนี้เป็นกำแพงนะตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับด้านหลังสังเกตดูเห็นไหมเป็นวิวภูเขานะครับ ด้านหน้าก็วิวภูเขาเมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนภาพมุมสูงนะ แล้วก็ท้ายแปลงมีกำแพง เนี่ยนะมาสุดตรงนี้เลยกำแพง ท้ายแปลงที่ดินนี่ เนี่ยตรงนี้ อดีตผมคิดว่าเจ้าของเขาน่าจะมีอาชีพแกะสลักนะ เพราะว่าผมเห็นนางรำด้วยนะเนี่ยนะ เนี่ยมีแท่นด้วยนะเนี่ยแท่นไม้อะ แล้วก็นี่เป็นนางรำเนี่ยนะ นางไหว้ไม่ใช่นางรำนางไหว้นางไหว้เขาเรียกนางไหว้ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาไม้เนี่ยนะ อันนี้นางไหว้ ที่เอาไว้ประดับตามบ้านแล้วก็ตามห้องอาหารนี่แหละท่านผู้ชม นี่นะเนี่ยเจ้าของก็ถมขึ้นมาเขาบอกว่าต้องการจะต่อเติมเป็นห้องครัวเนี่ยนะ เนื้อที่177ตารางวา เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,300,000 นะ นี่นะ สำหรับการต่อเติมการทำบ้านการสร้างรั้วโทรมาผมมีช่างมีผู้รับเหมานะ ตรงนี้เป็นกำแพงนะ เนี่ยตรงนี้เป็นบ้านหลังแรกนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความสนใจก็ยกหูกิ้งกลางนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านนะเมื่อกี้นี้ผมลองวัดขนาดดูแล้วนะท่านผู้ชม ในส่วนของภายในบ้านนะจะมีห้องนอน2ห้องแล้วก็ห้องน้ำ1ห้องนะนี่นะ ลักษณะบ้านเป็นบ้านโมเดิร์นนะ แล้วก็ตรงนี้ ผมลองเคาะดูเนี่ย เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับน้ำหนักเบา โดนแดดโดนฝนไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เจ้าของเนี่ยเขายกพื้นขึ้นมานะครับความสูงอยู่ที่1เมตรนะ เนี่ยนะยกขึ้นมา1เมตร เนี่ยสังเกตดู เพราะว่าพื้นบ้านนะครับเนี่ยพื้นบ้านมันอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เขายกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา1เมตรเลย เพราะว่าด้านล่างเนี่ยสามารถเก็บของได้มันจะมี ที่เก็บของอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยบ้านที่ยกขึ้นมาเนี่ยผมถือว่าดีมากเลย เนี่ยนะ นี่ช่องเก็บของนี่อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะเห็นไหมเขายกขึ้นมา1เมตรเลย แล้วก็ หน้าต่างน่าจะเป็นหน้าต่างสำเร็จอะเพราะว่ามันจะมี เหล็กดัดมาแล้วท่านผู้ชมนี่นะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปชม ภายในบ้านกัน เจ้าของเขาลงทุนสร้างเนี่ย ลงทุนไป 550,000 แล้วอะไม่รวมกับที่ดินไม่รวมกับถมนะ เอาแค่เฉพาะการสร้างอย่างเดียวเนี่ยนะครับ 550,000 แล้วท่านผู้ชม นี่นะ มาเรา นี่ตรงนี้เป็นระเบียงข้างหน้านะ ระเบียงข้างหน้านี่ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้นี้ผมวัดเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยผมวัดเฉพาะตัวบ้านนะเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่84ตารางเมตรเนี่ยนะท่านผู้ชม ปึ๊บ เราก็มา ทำต่อเทพื้นแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปูกระเบื้องนะ เนี่ยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนี่นะสายไฟก็เดินไว้ให้แล้วนะ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อ๋อ ตรงนี้มีมุ้งลวดด้วยนี่ไง มีมุ้งลวดด้วยแล้วตรงนี้เป็นเหล็กดัดแสดงว่าเป็นหน้าต่างสำเร็จนะ เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ ห้องนอน 3.9 คูณ 3.9 เมตร นี่ห้องนอน ปึ๊บความสูงจากพื้นนะถึงด้านบนนะครับ อยู่ที่2เมตร70นะท่านผู้ชมนี่นะ ปึ๊บ ส่วนประตูเนี่ยเจ้าของก็ซื้อมาแล้วเนี่ยนะประตูนะประตูนี้เจ้าของก็ให้นะ เนี่ยนะเจ้าของก็ซื้อมาแล้วนะประตูนะ นี่เราก็มาทำต่อจากช่างนะ เป็นบ้านใหม่เนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะในส่วนขนาดห้องน้ำนะครับ 2.2 คูณ 3.4 เมตรนี่ห้องน้ำ 2.2 จากฝั่งนี้นะครับมานี่ 3.4 จากฝั่งนี้นะ ไปชนนี่นะ 3.4 เมตร นี่นะ ติดบล็อกแก้ว ตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศ นี่ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่2ขนาดเท่ากันเลย 3.9 คูณ 3.9 เมตร นี่ ถูกใจไหมครับถูกใจยกหูนะท่านผู้ชมนะเป็นบ้านใหม่นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหลังบ้านอันนี้เขาถมดินขึ้นมาเนี่ยตามที่ผมแจ้งนะเจ้าของเขาจะทำเป็นห้องครัว เนี่ยนะแล้วสังเกตดูเห็นวิวภูเขาไหมครับ สวยสดงดงามพิกัดอยู่ที่ตำบลทาทุ่งหลวงอำเภอแม่ทานะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชม ถูกใจไหมถูกใจยกหูนะการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึง2วันนะครับ นี่นะ ย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนื้อที่177ตารางวานะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,300,000 นะครับ ส่วนอีกหลังนึงเนี่ย ที่มันสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่ที่142ตารางวานะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,200,000 นะ มา เจ้าของเดียวกันเลยตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำคลิปแยกเนาะทีนี้คิดไปคิดมาในเมื่อเป็นเจ้าของเดียวกันเราก็ทำเป็นคลิปรวมไปเลยนี่นะ นี่ตรงนี้ ประตูนี่ผมแจ้งแล้วนะ4.70 เมตรนะ ส่วน ฝั่งนี้4.80 เมตรนี่นะมีประตูตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ นี่นะบ้านโมเดิร์นนะ แล้วก็ตรงนี้มีประตูอีกนะครับนี่เนี่ยนะ ปึ๊บ เนี่ยรถวิ่งสวนกันได้นะมีเพื่อนบ้านนะ มีเพื่อนบ้านนะมีเพื่อนบ้านนะครับเห็นไหม ไม่เปี่ยวนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าช่วงเย็นกลางคืนฝนตกทุกวันช่วงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ส่วนการทำบ้านการรีโนเวทบ้านท่านผู้ชม ยกหูกิ้งกลางมาผมมีช่างมีผู้รับเหมาแนะนำนะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ